สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาได้เรียนรู้เกี่ยวกับ กิจกรรมที่ปฏิบัติในช่วง กลางวันและ กลางคืนนั่นเองนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่ลูกๆจะปฏิบัติในช่วงกลางวันและกลางคืนเนี่ย มีอะไรกันบ้างนะคะ กิจกรรมที่ปฏิบัติในช่วง กลาง วันกันก่อนเลย กิจกรรมแรกเลยนะคะ พอเช้าขึ้นมา เด็กๆทำยังไงคะ ตื่นนอนนั่นเองใช่ไหมคะ ลูกตื่นนอนขึ้นมา ลูกก็เก็บที่นอนเก็บผ้าห่ม คนไหนทำได้ คนนั้นเป็นเด็ก เก่งที่สุดเลย แล้วต่อไป ตื่นเช้าขึ้นมาเสร็จ เก็บที่นอนเสร็จแล้วตื่นนอนแล้วลูกทำ อะไรคะ อาบน้ำใช่ไหมคะ เข้าห้องน้ำอาบน้ำให้เรียบร้อยล้างหน้า แปรงฟันเสร็จแล้วต่อไป อะไรคะ แต่งตัว เราโตแล้วใช่ไหมคะลูก เด็กๆโตกันแล้วลูกก็ใส่กางเกงเองได้ ใส่เสื้อเองได้ ใช่ไหมเอ่ย ครูโบเชื่อว่าเด็กๆของครูโบเนี่ย เก่งต้องทำได้จริงๆด้วยใช่ไหมคะ แล้วต่อไป เมื่อแต่งตัวเสร็จแล้ว เอ จะไปไหนคะ ตอนเช้าๆเราต้อง กินข้าวรับประทานอาหาร เช้ากันเลย กินข้าวให้อิ่มกินนม ให้เรียบร้อย นมโรงเรียนครูโบให้ไป ทานกันไหมคะลูก ทานกันด้วยนะจ๊ะ จะได้ โตและแข็งแรงลูกจะได้สูงสูง อ้าว ต่อไป ทานข้าวเสร็จ ออกไปข้างนอกเลยได้ไหมคะ อ้าว ไปไหน ใส่แมสก่อนใช่ไหมคะ ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งครูโบพูดบ่อยๆ ลูกต้องใส่แมสก่อนทุกครั้งนะคะ ใส่แมสเสร็จ ก็ สามารถที่จะ ออกไป ข้างนอกได้ ไปนั่งหน้าบ้านได้ ใช่ไหมคะลูก นี่คือกิจกรรมที่ลูกจะต้องปฏิบัติในช่วงของ กลางวันนั่นเองนะคะ ก็คือตื่นนอน อาบน้ำ แต่งตัว กินข้าว ก็ทำกิจกรรมต่างๆในช่วงของกลางวันไปเดินเล่นข้างบ้านกินขนมซื้อขนมอะไรต่อมิอะไรก็ทำไปในช่วงของกลางวันนะคะ เดี๋ยวจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำในช่วงของ กลางคืนนั่นเองค่ะ ค่ะ และต่อไปก็จะเป็น กิจกรรมที่เด็กๆปฏิบัติในช่วงของเวลา กลางคืนนะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันที่ลูกได้ออกไปสัมผัส สิ่งต่างๆ พอช่วงตกเย็นพระอาทิตย์เริ่มตก ลูกก็ จะต้อง ทำอย่างไรก่อน อาบน้ำเลยใช่ไหมคะ อาบน้ำสระผมล้างหน้าให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ มา ทานข้าวเย็น ทานข้าวให้ อิ่มไปเลย จะได้นอนหลับสบายแล้วร่างกายจะได้แข็งแรงด้วยนะคะ ต่อไปเมื่อทานข้าวเสร็จลูกก็จะต้องไป ล้างหน้าแปรงฟัน แปรงฟันให้สะอาดเรียบร้อย หรือบางคนอาจจะอาบน้ำอีกรอบก่อนเข้านอนนะคะ ซึ่งจะเป็นการรักษาสุขภาพของเราให้ปลอดจาก เชื้อโรคไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ เมื่อล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้ว เราก็ มืดแล้ว ค่ำแล้วไปไหนไม่ได้ ช่วงเวลากลางคืน ครูบัวเคยบอกแล้วว่าเป็นช่วงเวลาของ การ นอนหลับพักผ่อนใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็ นอนหลับพักผ่อนกันเลยทุกคนนะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ นี่คือช่วงของเวลา ที่ เราปฏิบัติกิจกรรมกลาง คืนนั่นเองนะคะ ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจวัตรหรือว่ากิจกรรมที่เราปฏิบัติในช่วงของเวลากลางวันและ กลางคืนนั่นเองค่ะ ซึ่งเด็กๆก็พอที่จะได้เรียนรู้ ในตัวของลูกเองว่ากลางวันลูกทำอะไรบ้าง กลางคืนลูกทำอะไรบ้าง กลางคืนก็ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมคะ เราก็แค่นอนหลับพักผ่อนให้ร่างกายเรา แข็งแรงนั่นเองนะคะ และสำหรับคลิปนี้ครูบัวก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะลูก อย่าลืมสวมแมสก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง สวัสดีค่ะ